สวัสดีครับผมคันนี้ต้องบอกว่าคันที่หายากเลยนะครับ สีหายากเลยนะครับ แล้วเป็นตัวสุดท้ายด้วยนะครับผมเป็นตัวสุดท้ายที่ผลิตนะครับผมคันนี้ก็จะเป็น Kawasaki Z สามร้อย นะครับผม Z สามร้อย เนี่ยคันนี้เนี่ยผลิตน่าจะคันสุดท้ายแล้วนะครับผมน่าจะเป็นเจนสุดท้ายแล้วครับไม่มีนะครับก่อนจะเปลี่ยนเป็น สี่ร้อย แล้วสีเนี้ยหายจากร้านผมนานมากแล้วนะครับกว่าจะหามาได้เนี่ยโอ้โหน้ำตาแทบกระเด็นนี่เห็นไงขอโม้หน่อยโม้หน่อยนะโอ้โหสีนี้หายากจริงนะครับสีนี้หายากจริงนะครับผมผมเนี่ยผมขายราคาไม่แพงร้านอื่นจะขายแบบแตะแสนแล้วนะ เก้าหมื่นเก้าพัน แตะแสนผมยัง แปดหมื่น กว่าบาทอยู่เลยนะยัง แปดหมื่น กว่าบาทแล้วคันนี้เนี่ย จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะจัดทรงมาให้เรียบร้อยพร้อมออกทริปพร้อมซิ่งพร้อมหล่อเลยทีเดียวนะครับผมโอเคเราไปดูรอบคันกันเลยนะ อ่ะฝนใกล้ตกแล้วนะครับผมฝนใกล้ตกแล้วต้องรีบถ่ายนะครับผมต้องรีบถ่ายหน่อยโอ้โหช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะอ่ะสวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเข้าใหม่คันนี้คือ Kawasaki Z สามร้อย จดปี สองพันสิบเจ็ด สีน้ำเงินแบบนี้ นะครับผมเป็นสีที่ค่อนข้างหายากนะแล้วก็ตอนนี้ราคาบางร้านนี่ไปไกลแล้วนะครับผมบางร้านนี่ขายแสนนะฮะแสนต้นๆแล้วนะครับผมแสนนิดๆแล้วนะครับแสนห้าพันแสนเก้าพันอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ Bike Nice shop นะครับบอกราคาตรงนี้เลยนะครับผมเงินสด แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับจบเลยนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวออกรถศูนย์บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวออกรถศูนย์บาทนะครับผม อ่ะเครดิตดีฟรีดาวออกรถศูนย์บาทกันไปกันไปเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะคันนี้ต้องบอกว่าแต่งมาพอสมควรนะแต่งมานิดๆหน่อยแล้วครับผมจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมหล่อพร้อมซิ่งเลยนะครับผมโอเคเรามาดูรอบคันกันเลยนะ อืมสวยๆนะไฟหน้าสวยๆนะครับผมบังโคลนหน้าสวยๆนะยางน่าจะเป็นยางติดมาจากโรงงานอยู่นะครับผมนะยางเพิ่งยางติด กิดติดมากับโรงงานนะครับผมอ่ะจานบงจานเบรกสวยๆนะ อืมไฟลงไฟเร่งฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมเครื่องนี้ต้องบอกว่าเนียนกิฟนะนี่เห็นไง เนียนๆเลยนะครับเครื่องบอกว่าต้องเนียนๆเลยนะครับผมเครื่องเนียนๆเลยท่อเดิมจากโรงงานนะเบาะสวยๆนะครับชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับตำหนิมีอะไรบ้างนะ อืมนี่จานวงจานเบรกสวยๆนะครับผ้าเบรกผ้าเบรกเพิ่งเปลี่ยนมานะครับผมของ Nexter นะแพงนะคันอืมผ้าเบรกนี่แพงนะ นะโอเคนะครับผมยางหลังก็ยังเหลือนะครับเป็นยางที่ติดจากโรงงานมาก็ยังเหลือนะโซ่สเตอร์สวยๆนะครับผมเนียนๆเลยโซ่สเตอร์สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย นี่เป็นไงอืมสวยๆเลยนะครับผมเครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆนะเครื่องฝั่งนี้สวยๆนะครับชุดสีฝั่งนี้อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนี่อย่างนี้อย่างนี้ นี่หน่อยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวรถไม่ล้มไม่ชนนะรถไม่ล้มไม่ชนนะครับผม เครื่องฝั่งนี้สวยๆไฟเร่งฝั่งนี้ชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับ ยางไม่ช่วยไม่ไม่ใช่ครับอืมสีแต้มจากโรงงานยังอยู่นะ สวยๆนะครับผม สภาพโดยรวมสวยนะคันนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับผมนี่เป็นไง สวยๆจัดไปต้องประมาณนี้นะอืมของแต่งเรามาดูของแต่งนะ ไล่จากข้างหลังมานะครับผมท้ายสั้นนะครับท้ายสั้นนะครับไฟเลี้ยวเดิมท้ายสั้นไฟเลี้ยวเดิมตรงรุ่นนะครับสวยๆเลยนะครับมีผมมีป้ายทะเบียนอะไรให้ครบนะ มีป้ายทะเบียนอะไรให้ครบพศหกหกทุยไม่ใช่ดิพรบภาษีหกหกนะครับผมทุกคันผมพรบภาษีหกหกหมดเลยนะผมต่อให้หมดเลยนะครับที่อื่นไม่รู้แต่ผมต่อให้หมดเลยนะครับมีกันลื่นนะกันลื่นถังน้ำมันนะครับผมมีกระจกปลายแฮนด์แต่งมาด้วยนะครับทรง ซี อาร์ จี นะครับผมมีชิวหน้าแต่งมาตรงรุ่นนะครับสวยเลยนะครับผมแล้วก็มีกัดหม้อน้ำของ แซด สามร้อย แต่งมาก็ตรงรุ่นเลยนะครับผมโอเค อารมณ์ประมาณนี้นะจัดทรงให้เรียบร้อย แซด สามร้อย ประมาณนี้นะครับจดปี สองพันสิบแปด ถังสวยๆนะ ถังสวยๆนะครับถังไม่บงไม่บุบสีไม่ลงไม่ลอกนะสวยๆโอเคคันนี้นะครับมาพร้อมกับกุญแจสองดอกนี่ กุญแจสองดอกนะครับโค้ดจากคาวาซากิยังอยู่นะ อ่า เรามาดูระบบไฟกันนะครับผม คันนี้วิ่งมาอยู่ สองหมื่นห้าพัน นะครับที่กระพริบนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะน้ำมันใกล้หมดแล้วนะฮะ น้ำ <laughs> มันใกล้หมดแล้วนะครับผมอ่าซื้อซื้อรถจาก Bike Nice shop Bike Nice shop เติมน้ำมันให้ด้วยนะโอเคนะครับผมอ่ะเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับ สุดยอดระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ บี เอส อะไรระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงียบกริบ เครื่องเงียบกริบนะ เครื่องสวยจัดนะครับผมทำงานโหสุดๆเลยนะอ่าผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้เกือบทุกคันนะครับนอกจากบางคันที่แบบเอ้ยเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาเข้าศูนย์มามีใบ book service อะไรผมก็ไม่เปลี่ยนครับแต่ส่วนมากผมเปลี่ยนให้ทุกคันเลยนะครับเพื่อ safe ด้วยนะครับผมให้ลูกค้าใช้งานยาวๆไปเลยนะครับผมโอเคดูโอ้โหฝนจะมาแล้วฮะฝน โอเค ประมาณนี้นะ แซด สามร้อย สีนี้หายากจะบอกเลยนะครับผม ไปได้ช็อปห่างหายจากสีนี้ไปนานมากแล้วนะใครหาอยู่นะครับ แซด สามร้อย หรือคาร์สามร้อย ประมาณนี้นะครับ ลองเข้ามาดูนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้เครดิต ดีฟรีดาวออกรถศูนย์บาทนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับเงินเดือนหมื่น up นะครับออกได้เลยนะครับอาจจะมีเงินดาวเพิ่มประมาณสัก สองพัน บาทนะครับ สองพัน กว่าบาทประมาณนี้นะครับผมแต่ยอดผ่อนจะถูกลงนะครับเพราะยอดผ่อนคันนี้ก็ประมาณอยู่ สองพัน กว่าบาทรายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับใครสนใจคันนี้นะ ใครสนใจคันนี้ นะครับผมโทรได้เลย ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับผม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะใคร รีบยังไงก็โทรมาคุยไลน์หรือ add ไลน์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะอืม add ไลน์ผม add ไลน์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะครับ ฝนน่าจะลงลงเกือบเม็ดแล้วนะน่าจะลงเกือบเม็ดแล้วนะครับผมโอเค นะ เอ่อคันนี้ก็จะเป็น Kawasaki นะครับผม แซด สามร้อย จดปี สองพันสิบแปด นะครับผมน่าจะเป็นโฉมสุดท้ายของ แซด สามร้อย สีสุดท้ายของ แซด สามร้อย ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น สี่ร้อย นะครับผมโอเคนะฝนใกล้ตกเต็มทีแล้วใครสนใจยังไงก็มาคุยกันได้นะครับผมหรือมาดูที่ร้าน Bike Nice Shop ได้เลยนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับ